อีกแล้ว อีกแล้ว
อะไรเก็บปุงนอนๆเจ๊
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องพังน้องขวัญ Family นะคะ ตอนนี้ อ่าช้างก็กำลังกลับที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณยาย คุณยายบัวลอยนะคะ ตอนนี้นะคะ น้องช้างก็เดิน สวัสดีครับน้องน้องช้างก็เดินไป ที่พักกันแล้วนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงหวานข้าวแล้วค่ะ ข้าวก็ อันนี้ บรรยากาศ จากวังทะลุนะคะ อันนี้ก็น้องช้างอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ <laughs> อีกเลย ค่อยๆ อันนี้นะคะจะเป็นน้องช้าง น้องขวัญน้องขวัญของเราอยู่นู่นนะคะ อยู่อีกกลุ่มหนึ่ง บรรยากาศทางขึ้นจากวังทะลุนะคะบรรยากาศดีมาก อันนี้ นี่ค่ะถึงน้องขวัญแล้วนะคะ น้องแอนน้องแอนรถถัง อันนี้น้องขวัญนะคะจ้าเอ๋ ร้อนเหรอ โอ้โห นี่นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศ ติดวิน น้องขวัญเดินนำหน้าเลยเดินนำหน้าพี่ๆเลย ค่ะ ตอนนี้ก็แดดก็แรงอยู่เหมือนกันนะคะ วันนี้เสร็จเร็ววันนี้กลับจาก ทำกิจกรรมเร็วนะคะ เอาเดินเร็วๆ เด็กอ้วนนะ <laughs> น้องแอนรถถังก็เดินตามหลังน้องขวัญนะคะ น้องแอนรถถัง นี่นะคะ นี่นะคะชาวบ้านเขาก็จะมาทำนา ทำนากันแล้วเนาะ ดีเลย อ่าน้องขวัญเดินมือเดินเร็วจังเลย เด็กอ้วน น้องขวัญเดินเดินเร็วมากเลยนะคะ พี่ๆเดินตามหลังหนู หนูเดินนำหน้าพี่ๆเขาเลย หนูมองหลังนะคะ อะไร เดินเร็วเดินเร็ว ทำไมหนูมองซ้ายมองขวาอย่างนั้นล่ะน้องขวัญ เดินมองหลังมองหน้าอยู่นะคะ กลัวพี่ๆหาย เออ เดินนำหน้าคนอื่นแต่กลัวคนอื่นหายนะคะน้องขวัญ